สวัสดีครับ ผมสะครับ วันนี้ก็ <laughs> ตื่นมาจ็อกกิ้งตั้งแต่ เช้าๆนะครับ ก็ไม่เช้าเท่าไหร่แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ ประมาณ 8 โมงแล้วนะฮะ 7-8 โมง ไม่ได้วิ่งหลายวัน เหมือนเริ่มใหม่เลย คุณเนี่ยนะฮะก็พาเพื่อนๆมา เริ่มต้นวิ่งนะครับ คือเพื่อนๆก็สนใจที่จะ รักษาสุขภาพเนาะ อายุก็ เริ่มเยอะขึ้นนะครับกว่าแต่ก่อน <laughs> น้ำหนักก็เริ่มเยอะขึ้นอะไรกัน ก็เลย อยากจะมารักษาสุขภาพกัน คราวนี้การเริ่มต้นนะครับ จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นไงบ้างครับวันนี้
อุ่นๆค่ะ สบายๆ อากาศดีมาก
สวัสดีครับ
ใช่
อันนี้ก็คือ เพื่อนๆของครูเนะนะครับ มาจากกรุงเทพนะครับ มาเยี่ยม มีชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อหนูจาค่ะ
ชื่อเจนค่ะ
ชื่อเจลุงค่ะ
<laughs> ก็เป็นเพื่อนๆนะครับ สมัยเรียนของครูเนะ วันนี้ก็เลยพาออกมาวิ่งจ็อกกิ้งกันตั้งแต่เช้าๆ เพื่อที่จะ มีวัตถุประสงค์หลากหลายนะครับ แต่ละท่านก็คือจะไม่เหมือนกันเนาะ อย่างหนูจาเนี่ยก็คือ เดิมเนี่ย วิ่งบ่อยไหมฮะ
ไม่
ไม่เลย ทุกคนคือไม่ค่อยได้วิ่งช่วงนี้
เคยวิ่งมาบ้าง เคยวิ่งบ้าง
เคยวิ่งมาบ้าง
เพราะว่าต้องการลดน้ำหนัก
ไม่ได้วิ่งนานแล้ว แล้วก็ คือทำงานออฟฟิศ
ค่ะ
ส่วน เจนนี่ก็คือ
เดินแล้วค่ะ
เดินแล้ว เดินกันเดินคุยกันกัน เจนนี่ก็คือ เปิดร้านที่
เปิดร้าน จตุจักรพลาซ่าค่ะ
จตุจักร ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านมงคลเอเชียค่ะ
ขายอะไรครับผม
ขายของมงคลของตกแต่งบ้านนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับมาทางนี้กัน เหนื่อยไหมฮะเนี่ย
เหนื่อยมาก แต่อยู่คนเดียว
อุ่น
<laughs>
หัวใจเริ่มเต้นเร็ว
วันหนูจะทำงานที่ไหนนะครับ
ทำงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ทำงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทยโอเคแล้วก็เจลุงนะครับเจลุงทำงานที่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ อยู่สิงห์เอสเตทค่ะ
อยู่สิงห์เอสเตทนะครับก็คือเพื่อนๆนะครับที่มาเยี่ยมก็จะ รุ่น อายุประมาณ30ขึ้นหมดแล้วใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเราไม่บอกตัวเลข ที่ชัดเจนนะฮะแต่ว่าก็คือว่า เรามา ออกกำลังกายกัน
ใช่
นะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆก็คือ
มาพักผ่อนแล้วก็มาออกกำลังกายด้วย
มาพักผ่อนที่อำนาจเจริญ
ใช่แล้ว
มากันได้หลายวันแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้ว ก็เลยมาวิ่งกันก่อนนะตอนเช้าการที่เราเลยเริ่มต้นนะฮะในการ เหมือนกับ ออกกำลังกายด้วยกันนะครับ ในที่ที่แบบแปลกๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะบรรยากาศดีๆแบบนี้ ก็อาจจะทำให้ เพื่อนๆนะครับ ได้ออกกำลังกายได้ต่อเนื่องต่อไปในอนาคตนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี <laughs> ทีนี้พอมาคุยกันเรื่องของการเริ่มต้นวิ่งนะครับ ก็ คือมันก็มีคำถามมาเยอะนะฮะกับการเริ่มต้นออกกำลังกายของคนที่ มีพัฒนาการด้านการออกกำลังกายเนี่ยขาดช่วงไปนานนะครับ ก็คือว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนั่นแหละจริงๆทุกคนคือเคยออกกำลังกายแล้วนะครับ ในวิชาพละนะครับ <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้กี่สิบปีที่แล้วนะครับ เพราะ ว่าหลักสูตรของประเทศเรานะครับ ก็คือบรรจุพละศึกษาเนี่ยเข้าไปอยู่ใน การเรียนของเราอยู่แล้ว แต่ว่า
เออ
เนื่องจากว่าเราก็นะฮะทำงานแล้วก็อะไรต่อมีอะไรมา ก็ออกอยู่นะใช่ไหมอย่างเจ๊ลุงนี่ก็คือไปยิม
เพิ่งเริ่มออกเพิ่งเริ่มออกไปยิมใช่
เพิ่งเริ่มออก
ช่วงนี้เริ่มกลับมายิม
ที่ไหนฮะยิมที่ไหน
ที่ออฟฟิศค่ะที่ตึกมีห้องยิมอยู่
อ๋อตึกที่สิงห์เอสเตทนี่ตึกซันทาวเวอร์
ตึกซันทาวเวอร์ใช่มีห้องยิมอยู่ไปเล่นได้นะคะ
อันนี้คือคนนอกเข้าได้เหรอครับ
ได้สมัครสมาชิกได้
อ๋อ
เป็น member ได้อะไรได้มีเทรนเนอร์อะไรให้
เป็นยิมจริงจัง
ยิมจริงจังยิมจริงจังเลย
อ๋ออันนี้ก็คือโฆษณาเผื่อไปด้วยนะครับสำหรับ
เผื่อไปด้วย
ของสิงห์เอสเตทที่ตึกซันทาวเวอร์นะครับก็จะมีฟิตเนสด้วยนะฮะ
ใช่
ทีนี้ของหนูจะออกกำลังกายบ้างไหมฮะช่วงนี้
ออกบ้างไม่ออกบ้างค่ะไม่ต่อเนื่องก็แต่ก่อนก็ไปตามฟิตเนสบ้างหรือแบบสตูดิโอโยคะแต่ว่าตอนเนี้ยก็คือเริ่มแบบ
อ๋อที่ไหนเหรอครับ อ๋อ ฝึกโยคะด้วย
ใช่ก็ทำที่บ้านอะไรอย่างนี้แต่ไม่ค่อยต่อเนื่องมีอารมณ์ก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ
ครับ อืม
อารมณ์นั้น
<laughs> ก็คือธรรมดาก็คือมีเวลาบ้าง
ใช
อยากจะออ่กกำลังกายก็ไปออกแต่ก็คือไปออกตามฟิตเนสสมัครสมาชิกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วการวิ่งอะอะไรเงี้ยไม่ค่อย
วิ่งอ่ะไม่ค่อยเคยลองแต่ก็รู้สึกว่า อาจจะไม่ใช่แนวเรา
ครับ
<laughs> รู้สึกเหนื่อย
คนต่อมานะครับ
หอบ ยังหอบอยู่
เจนนี่คือไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ไม่ออกกำลังแต่ว่าว่ายน้ำ
เอาว่ายน้ำ
เราถนัดว่ายน้ำมากกว่าเราไม่ชอบวิ่ง
ว่ายน้ำก็คือ มีการไปออกกำลังกายคือในลักษณะของการว่ายน้ำเนี่ยอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในช่วงนี้
เป็นประจำใช่ในช่วงนี้ค่ะ
นะฮะเห็นไหมฮะก็คือไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่นะครับก็จะมีการออกกำลังกายแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือไหนๆก็มาที่อำนาจเจริญนะครับ Run With Xa ใช่ไหมฮะก็ต้องเป็นเรื่องวิ่งนะครับผมเราก็เลยพากันออกมาวิ่งนะฮะตอนเช้าเหมือนอย่างที่เห็นนะถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะวิ่ง ให้ได้ต่อเนื่องนะครับ ในแต่ละสัปดาห์นะครับก็จะต้อง วิ่งประมาณสักไม่ต่ำกว่า3ครั้งนะฮะ3ครั้งนะครับ
3ครั้ง
ใช่ครับ
กี่นาทีคะ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อครั้งก็พอแล้วนะครับ
ต้องวิ่งต่อเนื่องไหมคะ
stop
คือถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าการวิ่งอ่ะมันเหนื่อยมากๆเหนื่อยแบบวิ่งไปแล้วประมาณ10กว่านาที20นาทีแล้วรู้สึกเหนื่อยมากๆเนี่ยเราก็ควรที่จะเดินสลับไปด้วย แต่บางคนอ่ะมันไม่ถึง 10-20 นาทีหรอกแค่ 2-3 นาทีอ่ะ
มันก็เหนื่อยแล้ว
ก็เหนื่อยมากแล้ว ก็เหนื่อยมากแล้วมันก็จุกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
อันนั้นอ่ะก็คือเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนช่วงของการเริ่มต้นเพื่อนๆก็คือจะต้องอย่างเจนุ่งเนี่ยเคยซ้อมมาแล้วเคยซ้อมตอนเด็กๆใช่ไหม
ใช่เคยซ้อมแล้ว
ก็จะรู้ว่า การที่จริงๆวิ่งสลับเดินจริงๆก็ไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่าสำหรับผู้เริ่มต้นอ่ะ เราก็ทำเป็นตั้งแต่ที่จะต้องทำแบบนั้น
มันก็ทำให้มีกำลังใจมากขึ้นในการที่จะกลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับเรื่องของระยะทางอย่างเงี้ย คือเราอาจจะเป็นกังวลเรื่องระยะทางเพราะว่าเห็นเพื่อนโพสต์ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเห็นเขาวิ่งกันที่แบบ5 โล 10 โล
เวลาเราวิ่งเราก็จะวิ่งแอบแอบ <laughs> เช่นแอบมาวิ่งที่อำนาจเจริญ
ใช่ไหม
ต้น
ใช่ เราก็เลยจริงๆเราก็เลยไม่ควรที่จะเอาเรื่องของระยะทางเป็นตัวตั้งในช่วงแรก เราเอาเรื่องของเวลามาก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆนี่มีอุปกรณ์ในการวัด heart rate ไหมดูว่า heart rate เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วรู้สึกยังไงกับการที่มันมีเครื่องไอ้เนี่ยเรารู้สึกเราดูแล้วเราจะรู้สึกยังไงเวลาสมมติว่าเราเห็นตัวเลขมันขึ้น
ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเหนื่อยขนาดนี้แต่เต้นหัวใจเต้นแค่นี้เองเหรอหรือว่า รู้สึกไม่เหนื่อยเลยแต่หัวใจเหมือนมันไม่สัมพันธ์กับความรู้สึกของเราอะไรในลักษณะนั้น
อ๋อคือแล้วเท่าไหร่ที่รู้สึกว่ามันเยอะสำหรับคนอายุเท่านี้หรือว่าเราเห็น
130ก็เยอะนะ
เห็น100 100 120อะไรอย่างงี้
ก็แล้วแถวนั้นก็จะรู้สึกว่าเยอะแล้วเพราะว่าปกติไม่ได้ หัวใจเต้นเร็วขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
130นี่เยอะละ
ใช่
อะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหมอ๋อโอเคคือจริงๆแล้วเรื่องนี้อ่ะมันมีคนถามมาเยอะนะครับเรื่อง heart rate อ่ะเพราะว่าก็กลัวเนาะมันมีเครื่องวัดทีนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่มันถึงจะน้อยมันถึงจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จะบอกว่า130น่ะมันก็ยังน้อยอยู่ มันก็ยังน้อยอยู่นะครับคือยังอยู่ในโซนปลอดภัยถ้าอย่างวัยเราๆอย่างเงี้ยประมาณ170ขึ้นไป160 170
คือ130คือเหนื่อยมากแล้วนะ
เหนื่อยมากแล้ว
ใช่เพราะว่าร่างกาย
คือหอบละ
เพราะว่าร่างกายเรามันยังไม่ได้นั่นมันยังไม่ได้พร้อมที่จะออกกำลังกัน
ถ้าเกินเท่าไหร่คือน่าจะใกล้ตายแล้ว <laughs> อันตราย
ประมาณ180ก็190เลยครับ แต่ครั้งถ้าอย่างนั้นนะมันจะค้างได้แค่ประมาณไม่เกิน5นาที 3 นาที 5 นาทีเท่านั้น สมมุติเราวิ่งเร็วมากๆ วิ่ง sprint อะไรเงี้ย มันก็จะใช้ heart rate สูงสุด max heart rate นะฮะสูงสุดเลยเนี่ย จริงๆ ร่างกายมันจะแบกได้แค่ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นแหละ เต็มที่นะสำหรับคนที่ไม่ค่อย train นะ แต่สำหรับคนที่เขา train ก็อาจจะ 15-20 นาทีได้อะไรอย่างนี้ครับประมาณโดยประมาณ ก็คือระยะประมาณ 5 โลของระดับโลกครับแต่ว่าของเราก็คือ อาจจะได้จะได้แค่แบบ 400 เมตรอะไรเงี้ย
200 เมตร
<laughs> ใช่ใช่ใช่
200 เมตรพอ
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราจะกลับครับ การวิ่งจริง ๆก็คือไม่ได้มีท่าอะไรที่มันแบบต้อง strict อะไรมากในช่วงแรกเนาะอย่างที่เล่าให้ฟังก็จะเป็นเรื่องว่า เหมือนเราล้มไปด้านหน้า เราเหมือนใช้แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ย ช่วยเราไปด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเราจะต้องเหมือนเดินใช่ไหมถ้าเดินก็คือเราต้องยกขา แต่อย่างนี้ก็คือเราใช้การเตะขาไปด้านหลัง ถ้าพูดกันแบบภาษาง่ายๆนะก็พอประมาณนะครับ ประมาณ 30 นาทีแล้ว เหนื่อยไหมฮะ
ไม่เหนื่อยมากกำลังดี
<laughs> จริงๆเราทำประมาณนี้ทุกๆวัน
รู้สึกว่ากำลัง
เราทำประมาณนี้ทุกๆวันก็จะดีนะก็จะลดความอ้วนได้เยอะ ลดไขมันที่สะสมไว้ได้เยอะ
โอเค แล้วก็ค่อยๆก้มลงมา ค่อยๆก้มลงมา คราวนี้เวลาที่เรายืดอะค่ะ ให้เราคว่ำสะโพกแบบนี้ถูกต้องเลย ข้อเท้าตั้งถูกต้องเนี่ย อันนี้คือจะยืดแล้วดี แล้วเวลายืดนะ ให้เรารู้สึกยืดหลังขึ้น ยืดตัวเห็นไหมไม่ต้องก้มเยอะแต่จะรู้สึกยืดมากกว่า แล้วก็หายใจเข้าออกสบายๆ เวลาที่เราออกกำลังกายกล้ามเนื้อมันก็จะตึงใช่ไหมคะ การยืดเนี่ยก็เหมือนกับการขอบคุณร่างกาย ขอบคุณกล้ามเนื้อที่ทำงานให้เรา โดยเฉพาะคนที่ตึงตรงนี้เนี่ยก็คือคนที่นั่งทำงานนาน จะตึงแฮมสตริง เพราะว่าเวลานั่งเรางอขามากเนาะ โอเค คราวนี้ให้เอามือซ้ายเนี่ยจับไว้ที่ราวหรือว่าลวดตรงไหนก็ได้ที่สะดวกนะคะ แล้วก็หันไปทางขวาชูมือขวาขึ้นบิดตัวหน่อย เวลาก้มยืดหลังยืดตัวขึ้นแล้วก็ค่อยๆก้ม คือแบบเหมือนทำตัวเชิดๆไว้อยู่ตลอด <laughs> ใช่ เพราะว่ามันจะช่วยยืดกล้ามเนื้อขากับหลังได้มาก
หลังจากนั้นก็คือมาฝึกโยคะกันต่อนะครับ ที่สกายวอล์กโรงแรมละเมียนดาวนะก็เป็นการเสร็จภารกิจของวันนี้นะ กับการเริ่มต้นออกกำลังกายของเพื่อนๆในรอบหลายๆวันนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับที่มาเยี่ยมกันขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ